อ่ะ หลังจากที่ทำ blow off valve Civic FC 1.5 ไปแล้วนะฮะ ราคาเล้าใจหลักพัน ก็เลยมีลูกค้า เก่าของเราครับ เฟียสต้าอยากลองบ้าง เดี๋ยวลองฟังดูครับ อุ้ย เสียงแม่งได้เลยอ่ะไหนลองเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย ว้า เบิ้ลไม่ได้ครับ ขอชมหน่อยสิครับ เปิดฝาโปรงหน่อยครับ คันนี้นี่มีกล่อง Redshift ด้วยนะฮะ Redshift by แจ่ม ดูงานนะครับ แหม่แต่มองไม่เห็นนะอยู่ข้างล่าง เดินตรงเดินท่ออินเตอร์ให้ใหม่ด้วยนะครับ เป็นไง เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย วุชชิว เทอร์โบน่ารักมากเลยอ่ะ ลิ้นหน้าของเราด้วยฮะ ชุดแต่งของเราทั้งคันนะครับคันนี้ ลูกค้าแบบมาถึงนะอยากทำอะไรทำโคตรชอบเลยลูกค้าแบบนี้ ชุดแต่ง AZC Style แถมขี้เลนให้ด้วยนะฮะ สไตล์ของเราครับ เนียนกริบ